ตอนนี้ Flashforge 3D Printer ได้ส่งเครื่องปริ้นเรซินระบบ LCD เข้าสู่ตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับ จนถึงวันนี้ก็เกือบ 10 ปีแล้วนะครับ ที่ Flashforge 3D Printer อยู่คู่กับคนไทยมานานนะครับ จากเครื่องแรกของ Flashforge 3D Printer ก็คือ Flashforge Creator Pro เครื่อง 2 หัวในตำนานนะครับ ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับ ตอนนี้เครื่องปริ้นระบบเรซิน กำลังเป็นที่นิยมในหมู่ชาวไทยและชาวโลกที่ใช้เครื่องปริ้น 3D Printer นะครับ เพราะด้วยคุณภาพงานที่มีความสวยงามกว่านะครับ อันนี้จะเป็น งานจากเครื่องปริ้นระบบ FDM นะครับ ตัวงานเนี่ยจะมี ชั้นของตัวงานอย่างชัดเจนนะครับ จะเห็นเป็น layer อย่างชัดเจน และจะมีร่องรอยของ support ที่เห็นชัดเด่น เลยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นระบบ FDM ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาครับ จะเป็นการฉีดเส้นพลาสติกลงมาบนฐานพิมพ์นะครับ เพื่อขึ้นรูปตัวชิ้นงาน ความละเอียดของตัวงานนั้นจึงไม่ได้สูงมาก และนี่คือเป็นตัวอย่างงานในระบบเรซินนะครับ จะเห็นว่าความละเอียดของตัวงานนั้น สวยกว่าอย่างชัดเจนนะครับ layer ของตัวงานนั้นจะเห็นค่อนข้างยาก และแผลที่ได้จาก support จะเห็นน้อยมากนะครับ และนี่คือโฉมหน้าเครื่องปริ้นรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Flashforge 3D Printer นะครับ ก็จะมาในชื่อ Flashforge Photo ก็จะมีอยู่ 3 รุ่นด้วยกัน มี Photo 6.0 Photo 8.9 และ Photo 13.3 นะครับ ซึ่งชื่อรุ่นของ 3 รุ่นนี้ก็จะเป็นขนาดหน้าจอ LCD ที่ใช้กับเครื่องนี้นะครับ การทำงานของเครื่องนี้เป็นยังไง ก็คือจะเป็นเครื่องปริ้นเรซินที่ใช้ระบบหน้าจอ LCD แบบ monochrome ที่มีความคมชัดอยู่ที่ 2K ในเครื่องเล็กและ 4K ในเครื่องกลางและเครื่องใหญ่นะครับ โดยหน้าจอของตัวเครื่องนั้นก็จะทำการฉายแสง UV ขึ้นไปที่ฐานรองพิมพ์นะครับที่มีเรซินติดอยู่ จากนั้นก็ทำการแช่แข็ง เมื่อทำการแช่แข็งเสร็จปุ๊บ ก็จะทำการยกขึ้นมาแล้วจุ่มเข้าไปใหม่ แล้วก็ฉายซ้ำอีกชั้นหนึ่งแล้วทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนเสร็จงาน ส่วนการสั่งพิมพ์การสั่งงานตัวเครื่องนะครับ เราสามารถทำได้ทั้งหมด 2 โปรแกรมนะครับ ก็คือเราจะสั่งพิมพ์ผ่านโปรแกรม FlashDLPrint จากทาง Flashforge เองนะครับ แล้วก็3เครื่องนี้ก็ยังสามารถโปรแกรม Chitubox ที่เป็นโปรแกรมสำหรับเครื่องปริ้นเรซินที่ใช้กัน อย่างแพร่หลายนะครับ ส่วนการสั่งการพิมพ์นะครับ3เครื่องนี้ที่เหมือนกันก็คือจะทำการเซฟไฟล์ใส่ USB Drive แล้วมาเสียบข้างเครื่องนะครับ แต่ที่แตกต่างกันก็คือ เครื่องกลาง Photo 8.9 จะสั่งพิมพ์ผ่าน USB Drive และสามารถต่อสาย LAN ได้นะครับ และเครื่อง Photo 13.3 ก็สามารถสั่ง ผ่าน USB Drive ได้เช่นกันต่อสาย LAN ได้แต่ที่พิเศษก็คือสามารถต่อ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ ต่อไปเรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันที่เครื่อง Photo 6.0 และ Photo 8.9 ก่อนนะครับก็คือเครื่องเล็กกับเครื่องกลางนะครับลักษณะจะคล้ายกันนะครับภายนอกจะดูเหมือนกันหมดเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเปิดฝานะครับ แบบนี้นะครับ จะเป็นฝาครอบ ตัว 8.9 ก็เหมือนกันนะครับเป็นฝาครอบเหมือนกัน โดยรวม จะเหมือนกันเลยนะครับแต่ที่แตกต่างกันก็คือ ตรงแกนตรงนี้นะครับตรงแกน Z ตรงนี้จะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ในตัวเครื่อง 6.0 เนี่ย เขาจะเป็นแกน linear รางเดียวนะครับจะเป็นตรงนี้ ส่วน Photo 8.9 เนี่ยจะเป็นรางคู่นะครับจะมี2รางเห็นชัดเจนเลยนะครับอันนี้ที่แตกต่างกัน1จุดละ ส่วนจุดที่2นะครับก็คือ จะเป็น build platform หรือฐานพิมพ์ก็คือตัวนี้นะครับ จะดูเหมือนกันนะครับเราก็คลายล็อกตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับ แต่ที่แตกต่างกันก็คือ ตรงนี้นะครับ เราคลายน็อต2ตัวนี้จะเป็นการ calibrate นะครับพอเราคลายเสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้มันจะหลวมๆนิดนึง นะครับ แต่การล็อกเนี่ยอาจจะล็อกค่อนข้างยากนิดหน่อยนะครับ แต่เป็นตัวนี้นะครับจะมีที่ล็อกทั้งหมด4จุดนะครับข้างละ2พอคลายเสร็จปุ๊บตรงนี้ก็จะหลวมๆแล้ว calibrate แล้วเราก็ล็อกตัวนี้จะ calibrate ค่อนข้างง่ายกว่านะครับ แต่ตัว Photo 13.3 ก็จะแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นรายละเอียดของตัวเครื่อง Photo 13.3 นะครับอันนี้จะเห็นแค่ตัวเครื่องเนี่ยก็ชัดเจนแล้วว่ามันแตกต่างกันนะครับ ประตูตัวเครื่องจะเป็นโลหะนะครับจะไม่ได้เป็นพลาสติกเหมือนกับเครื่อง Photo 6.0 และ Photo 8.9 นะครับ และการเปิดก็จะเป็นประตูนะครับ แบบนี้ แต่ที่จะคล้ายๆกับ 8.9 ก็คือ ตรง build platform นะครับก็จะเป็นตัวล็อก 4 จุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้เอาไว้ล็อก แต่จะมี 2 ตัวนะครับเพราะว่าขนาดฐานพิมพ์ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ตัว build platform เขาจะเป็นรูนะครับเพื่อให้น้ำยามันไหลออกได้นะครับ ส่วนราง linear ก็เหมือนกันเลยนะครับจะเป็นรางคู่เหมือนกัน ส่วน lead screw ตรงนี้นะครับก็จะใหญ่ขึ้น เมื่อพูดถึงตัวเครื่อง Flashforge Photo ไปแล้วนะครับ เราก็จะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของระบบ LCD ที่เครื่อง Flashforge Photo ใช้อยู่นะครับ พูดถึงข้อดีก่อนเลยนะครับ ข้อดีของตัวระบบ LCD เนี่ย ก็คือการพิมพ์งานของมันนะครับ จะค่อนข้างสวยและก็ไวด้วยนะครับ การฉายแสงของมันเนี่ยจะฉายแสงพร้อมกันทั้ง layer นะครับ ซึ่งจะต่างจากระบบ SLA ที่จะค่อยๆ ไล่ไปทีละจุดทีละจุดนะครับ แต่ว่าระบบ LCD เนี่ยจะฉายพร้อมกันทุกจุดเลยนะครับ ใน layer เดียวกันนะครับ แล้วก็ ราคาเรซินนั้นถูกกว่าชัดเจนนะครับ เมื่อเทียบกับระบบ SLA แต่ข้อเสียของมันก็คือ เรซินนะครับที่มีให้เลือกใช้ยังน้อยอยู่นะครับ เมื่อเทียบกับระบบ SLA นั้น ความละเอียดก็ยังห่างกันมากนะครับ ซึ่งถ้าดูตรงนี้ จะไม่เห็นความต่างกันนะครับ แต่ถ้าดูใกล้ๆ จะเห็นความต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ระบบ LCD เนี่ย จะยังเห็นเป็น layer ชัดเจนอยู่เล็กน้อยนะครับ ส่วนระบบ SLA จะเห็นเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ และระบบ SLA ในยุคนี้นะครับ อย่าง Formlabs เองเขาก็ยังยืนหนึ่งอยู่ เพราะว่าตัวเขามีน้ำยาเรซินที่ผ่านการวิจัยมาแล้วทุกชนิดนะครับ ซึ่งมีอย่างน้อย 30 ชนิดเลยทีเดียวนะครับ